ครับมาต่อข้อที่ 19 ข้อที่ 19 นี่ มันเป็นโจทย์ที่ ไม่ได้ยากเย็นอะไร แต่ว่ามันก็ อาจจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันคำนวณหลายอัน ก้อนหินมวล 50 กิโลกรัมตกจากที่สูง 196 เมตร เหนือพื้นดิน จงหาพลังงานศักย์และพลังงานจลน์ของก้อนหิน กอไก่ขณะเริ่มตก ขอไข่ผ่านไป 1 วินาที ขอควายผ่านไป 5 วินาที งองูขณะ กระทบพื้นดิน นะครับ วันนี้ก็ลองมาทำกันดู มันก็ เป็นโจทย์ที่ คนตั้งโจทย์ก็ต้องคิดมาก่อนเหมือนกัน เพราะว่า เวลาที่กำหนดให้เนี่ยมันมี 1 วินาที 5 วินาที ถ้ากำหนดเวลามากกว่านี้ก็ก้อนหินก็อาจจะกระทบพื้นก่อน นะครับ เรามาดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก้อนหินอยู่อย่างนี้นะครับ ความเร็วต้นเป็น0ตกกระทบ นะครับ พื้นดินเนี่ยอยู่สูง 196 เมตรนะครับ 196 เมตรอยู่สูงจากพื้นดินเนี่ย 196 เมตร ความเร็วปลายเราไม่ทราบ นะครับ แต่เวลาผ่านไปเขาถามว่ากอไก่เนี่ย เขาถามหา E พลังงานจลน์กับพลังงานศักย์ กอไก่เนี่ย ถามหาพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์ณตำแหน่งนี้ นะครับ ขอไข่นี่ เวลาผ่านไป 1 วินาที คอควายเวลาผ่านไป 5 วินาที ก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน คององู ที่ พื้นดินเลย งองูนะครับ ขอไข่ตรงนี้ คอควายตรงนี้ งองูอยู่ตรงนี้ พื้นดิน ก็หาพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์เหมือนกัน ข้อกอไก่นี่ก็คงจะไม่ยากอะไรนะครับ ข้อกอไก่พลังงานจลน์ พลังงานจลน์ความเร็วเป็น0ก็เป็น0จูลนะ ความเร็วพลังงานจลน์ก็ 1 2 mv 2นะครับ เมื่อความเร็วเป็น0ก็ เท่ากับ0จูล วัตถุอยู่นิ่งก็มีพลังงานเป็นจลน์เป็น0นั่นเองนะครับ ส่วนพลังงานศักย์ เมื่อเทียบกับตัวนี้ก็จะเป็น mgh ใช่ไหมครับ พลังงานศักย์ EP นะ ตำแหน่งกอไก่ พลังงานศักย์ก็ m วัตถุมวล 50 กิโล G ก็ 9.8 H ก็ 196 ได้ออกมาเท่ากับ 960 96040 จูล ครับ อันนี้คือกอไก่ ทีนี้ขอไข่ล่ะ เวลาผ่านไป1วินาที เวลาที่เท่ากับ1วินาที ดังนั้นเราหา ว่า ความเร็วณตำแหน่งนั้น จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ v เท่ากับ u บวก at ใช่ไหมหรือว่าในลักษณะนี้ก็ v เท่ากับ u บวก gt นั่นเอง ถ้าเราให้ทิศแบบนี้เป็นบวกนะครับ v ณตำแหน่ง1วินาที เราก็จะได้ v เท่ากับ u เป็น0 g คือ 9.8 t เป็น1นะครับดังนั้น v ก็เท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาที เราได้ความเร็ว ละข้อขอไข่นะ ทีนี้ความสูงล่ะ สูงจากพื้นเท่าไหร่ เราไม่ทราบใช่ไหม เราก็หาความสูง จาก s เท่ากับ u t บวกเศษ1ส่วน2 g t ยกกำลัง2 u เป็น0เศษ1ส่วน2 g ก็คือ 9.8 t ยกกำลัง2ก็คือ1ยกกำลัง2นั่นเอง ก็คือ 9.8 หาร 2 ก็คือ 4.9 เมตร ทีนี้ 4.9 เมตร ไม่ได้วัดจากพื้นดินนะครับ 4.9 เมตร ลงมาทางนี้ ลงมา 4.9 เมตร นะครับ เราทราบ อันนี้เราทราบความเร็ว เราทราบ อันนี้ละไปหน้าต่อไปนะครับข้อไก่ต่อ วัตถุอยู่ตรงนี้นะครับ ลงมา 4.9 เมตร t เป็น t เท่ากับ1วินาทีนะ ลงมา 4.9 ตรงนี้ก็เท่าไหร่ ก็คือ 196 ลบด้วย 4.9 ครับ มันก็จะได้อยู่ เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะ เอาให้ อันนี้พลังงาน ศักย์ข้อที่ขอไข่นะครับ พลังงานศักย์ก็กับ mgh m คือ 50 g คือ 9.8 s ก็คือ 196 ลบด้วย 4.9 นะ ออกมาเท่ากับ 93639 93639 จูล สำหรับพลังงานศักย์ พลังงานจลน์ล่ะ เศษ1ส่วน2 m v ยกกำลัง2เศษ1ส่วน2 m ก็คือ 50 v ก็คือเท่าไหร่ เมื่อกี้ 9.8 นะ ยกกำลังสอง ก็ได้เท่ากับ2401 จูล ครับ สำหรับข้อคอไข่ ทีนี้มาดูคอควายบ้าง คอควาย วัตถุเคลื่อนที่มาเวลาเท่ากับ5วินาที ครับก็ เราต้องหาระยะทางตรงนี้ก่อน หาความเร็ว เท่าไหร่นะครับ จากพื้นนี่มันก็196ตรงนี้เท่าไหร่ล่ะใช่ไหมหา s เท่ากับ ut บวก1/2 gt ยกกำลังสอง s เท่ากับ0บวกเศษ1/2 9.85 ยกกำลังสอง ตัว s นี่ก็ได้เท่ากับ 122.5 เมตร อันเนี้ย 122.5 ตัว s ตัวนี้นะ แต่ s ที่เราไปคำนวณเราก็ต้องลบออกด้วย196 นะครับ เป็น v เท่ากับ0บวกAT คือ 9.8 คูณ 5 นะครับ ก็ได้เท่ากับ 49 เมตรต่อวินาที จะเห็นว่า 5 วินาทีนี่มัน122เกือบร้อยมันใกล้เคียงแล้วนะ 5 วินาทีก็ใกล้จะชนแล้วนะครับไอ้รูปที่ผมเขียนนี่มันอาจจะ ไม่สมจริงเท่าไหร่ นั้นเราหาพลังงานศักย์ได้เท่ากับ mgh นะ กับ m ก็คือ 50 g ก็คือ 9.8 h ก็คือ 196 ลบด้วย 122.5 ก็ได้เท่ากับ 36015 จูล 36 นะ 30,015 จูล พลังงานจลน์ล่ะ เศษ1/2 mv ยกกำลังสอง เศษ1/2คูณ50คูณ v ก็คือ 49 ยกกำลังสอง ได้ออกมาเท่ากับ 60025 60025 60,025 จูล นะครับสำหรับข้อคอควาย อันนี้เป็นข้อคอควายนะ ต่อไปข้ององู งองูเขาถามว่า อันเดิมนะเขาถามว่าพลังงานจลน์เท่าไหร่ พลังงานศักย์เท่าไหร่ นะครับ ข้อนี้ก็ ถามว่าต้อง คำนวณไหมนะครับ ก็ไม่ต้องคำนวณอะไรเพราะว่าเราไปดูข้อกอย้อนไปดูข้อกอไก่ พลังงานจลน์ ก็ ตำแหน่งนี้นะครับ พลังงานจลน์ตำแหน่งนี้ ก็คือ พลังงาน ศักย์สูงสุดนั่นแหละ ก็คือจะเห็นว่าพลังงาน ศักย์สูงสุด ของ ข้อ กอไก่นั่นก็คือเท่าไหร่ครับ 96040 จูล นั่นเองคือพลังงานจลน์ณตำแหน่งชนพื้นดินนะครับ วัตถุ อยู่อย่างนี้นะครับ ตำแหน่งนี้พลังงานศักย์เราคำนวณได้แล้วในข้อกอไก่ ครับ มันวิ่งลงมาพลังงานศักย์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นพลังงานจลน์ตัวนี้ นะตัวนี้เท่ากัน ก็คือเป็นกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ ส่วนพลังงานศักย์ จากเดิม มีค่ามากที่สุดลงมาต่ำสุดพลังงานศักย์ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ เป็นกฎอนุรักษ์พลังงานสำหรับข้ององูก็ไม่ต้องคำนวณอะไร